เอ็น บี ที News ภาคเที่ยงนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับของการเปิดเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็มีประชาชนที่อยู่ทั้งเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเดินทางมากราบสักการะกันอย่างเนืองแน่นตั้งแต่เช้ามืดครับ ไปดูภาพมุมสูงครับ เป็นภาพมุมสูงจากหอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะเห็นคลื่นมหาชนจำนวนมากครับคุณผู้ชมที่เข้ามาด้วยแรงศรัทธา ส่วนมากจะสวมชุดขาวครับ มาเพื่อกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากประเทศอินเดียที่นำมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยนะครับ โดยจังหวัดเชียงใหม่เริ่มมาให้กราบตั้งแต่วันที่ ห้า แล้ว และวันนี้วันสุดท้ายที่เชียงใหม่นะครับ วันที่ แปด นะครับอ่ะดูกันหน่อยคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยภาพจากมุมสูง
โอ้โฮ
แล้วต่อแถวแล้วแถวยาวเหยียดไปเลยนะ ตั้งแต่ทางเข้าอ่ะ
คือ เราว่าที่กรุงเทพท้องสนามหลวงเนี่ยเยอะแล้วนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนแรกที่บอกให้ลงทะเบียนใช่ไหมคะวันละสามพัน
ใช่
คน
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
โอ้แต่ว่าณขณะนี้ในแต่ละวันเนี่ยกว่า
กับ
ห้าหมื่น คนทีเดียวนะคะ
อืม
อืม
ตอนนี้หลักนะ
ค่ะ
จำนวนยอดของผู้ที่เข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุอ่ะวันนี้ยังไม่จบใช่ไหมวันสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
สาม วันแรกอ่ะก็คือ ห้า หก และ เจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยคนเข้ามากราบแล้วถึง สองแสนหกหมื่นหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับขณะที่วันนี้ในช่วงเช้าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าที่เปิดเนี่ยจนถึง สิบโมงเช้าที่ผ่านมามีคนเข้ามากราบแล้ว สามหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับต้องยอมรับว่าอากาศจะร้อนนะแต่แรงศรัทธามีมากกว่านะครับยังคงหลั่งไหลมาสักการะอย่างไม่ขาดสายบางคนเนี่ยนะนั่งสมาธิบริเวณโดยรอบด้วยนะครับมีจิตอาสา
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจแพทย์พยาบาลคอยดูแลและอำนวยความสะดวกครับสำหรับการเดินทางเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มจุดจอดรถเป็น สาม จุด คือภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์อันนี้จอดได้ เจ็ดร้อย คันนะครับจุดจอดรถที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ห้าร้อย คัน และจุดจอดรถภายในคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เนินพระพุทธอีก ห้าร้อย คัน โดยมีการจัดรถรับส่งนะครับถึงประตูช้างค้ำครับและวันนี้วันสุดท้ายที่เชียงใหม่เนี่ยจะเปิดให้เข้ากราบสักการะจนถึงเวลาหรือว่า สาม เอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้จะอัญเชิญพระพุ่มนะครับ ริกธาตุและพระอรหันตธาตุไปประดิษฐาน กันชั่วคราวที่จังหวัดอุบลราชธานีครับที่วัดมหาวนารามนะครับและก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะในวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมที่อุบลราชธานีครับ